อรุณสวัสดิ์กัน ยามเช้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูที่ดักนะครับที่ดักกุ้งที่ดักปลาซิวไว้สี่หลังนะครับว่า ผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับจะได้กับข้าวเช้านี้หรือเปล่านะครับเป็นการ หากินนะครับหากินหาอยู่นะครับง่ายๆนะครับกับลุงโจ๊กนะครับไปเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าเช้านี้จะได้เมนูทอดปลาซิวหมกปลาซิวอ่อมหรือเปล่าครับแกงเกิงอะไรเงี้ยเมนูเพียบเลยนะครับคิดเมนูไว้นะครับเดี๋ยวต้องต้องไปดูก่อนว่าได้ไม่ได้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับหากินง่ายๆกับลุงโจ๊กครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ได้ครับนี่นี่เนาะอันสามนี่ โอ้อันสามนี่ จมจม หัวหัว โอ้ ปลาอันนี้นี่หลายๆครับ โอ้วันนี้เข้าดีครับนี่ โอ้ ปลาซิวและปลาขาวด้วยครับนี่ ปลา กุ้งก็มีครับนี่ โอ้อันนี้เข้าหลายครับ น้ำตื้นนะครับน้ำตื้นเข้าดีกว่า เป็นจังไหน โอ้โหโอ้โห โอ้ย บ้าเดียว นี่ครับ ใช่ไหม โอ้ ไอ้นี่หนักเลย อือหือ นี่ครับ โอ้โหไซส์งามปะเดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับ โอ้โหนี่ครับนี่ โอ้โห นี่เต็มเลยครับนี่ โอ้พอได้ครับนี่ประจมได้เลยนะประจมได้เลยเนี่ย
อะไร
<laughs> ประจมได้
อะไรได้ พ่อมาทอดทุกเที่ยวเขาบอกว่าก้าง
นี่นะครับ
ก้างเยอะก้างเยอะเขาบอก
นี่นะครับ
มันดึงไปทางหน้าดึงทางหน้าปลาหัวปลา
ที่ ที่ดักสี่หลังครับ ก็พอได้นะครับนี่ <laughs> พอได้กับข้าวมื้อเช้าแล้ว นี่ครับหากินง่ายๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องลุงโจ๊กด้วยครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวไปทำปลากันครับ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ